สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับ Isuzu D-Max สี่ ประตูนะคะ สีดำดุดันค่ะ พร้อมลุยด้วยนะคะ Isuzu D-Max ศูนย์สี่ LS นะคะ สี่ ประตูพร้อมใช้งานเลยค่ะ รถสวยนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ สภาพนี้เลยนะคะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์สี่ นะคะ ตัวถังสวยค่ะ เดิมๆบางๆนะคะ สภาพของสีสันรอบคันนี้ตามอายุการใช้งานนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะทุกท่าน หลายปีกันแล้วก็มีซีดบ้าง มีรอยบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ สำหรับภายในนะคะ โดยรวมยังสวยสะอาดอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ แอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power เล่มเอกสารชุดโอนมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหา สี่ ประตูไปใช้งานค่ะ คันนี้มาในราคาสุดคุ้มเลยทีเดียว หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี สมบูรณ์ขับขี่ได้สบายนะคะ ภายนอกก็มีสีซีดบ้างเท่านั้นเองค่ะทุกท่าน โดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่มีผลต่อการขับขี่ใดๆ สนใจไปดูตัวจริง ไปติดต่อดูรถทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองแนะนำให้เดินทางไปดู ไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ